อายและน้องทำบ้านบ่ลง รักแค่ไหนก็ทำบาปไม่ลงเพราะว่ากลัวพระกลัวเจ้า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องไทยอำเภอบุงคลาบุงคลามันบออำเภอยังก็เย่ บุงคลา บุงคลามีคนหลายใจไหมฮะ คอยหายใจบ่ออกขอฝากไว้หน่อยเด้อ มื้อนี้เบาหมอลำขอฝากขอคิดตะลีตีตีเตียนเสือไปใส่ ขึ้นมาก่อนลาขึ้นมาก่อนมือนี้เขาจะมาหันหลังโชคประชาชีมือนี้เบาหมอลำฝากขอคิดหันหลังไป หันหลังไปลาพุนพุนพุนหันออกไป ผู้ใดเห็นทำนั่งนอนขอเสียงหน่อยเร็ว ขอดนตรีเนี่ยดนตรีขยับได้แต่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 เด้อ มา เฮ้ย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  ข้างหลังแล้วข้างหน้าบันนี้ อันนี้หญิงแท้มันบอลนี่ บ่มีบอกโกโดมันบอ อันนี้หญิงแท้หมดนะครับเพราะว่าผู้ยันฟินแลนด์มีนโยบายผ่าให้ฟรีหมดทุกอันเลยที่โรงพยาบาล KRM ฮะเลเซอร์อย่างดีเบิ้งที่หลังโอ้ ขอบพระคุณครับผม การบ้านมันบ่นี่ผู้จัดขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเห็นแต่ซื้อแต่เสียงขอบคุณหลายเด้อปีนี้ขอ200คิวเด้อไอ ผู้จัดเฮามือนี่การบ้านดีใจหลายมือนี่เห็นความสามารถของพวกเราชาวโตเกียวมิวสิกผู้เมากับเมาผู้เมากับเมาเมาลืนบ้านลืนเมียง เบ้าว่าลูกหลอกลูกเลี้ยงเบ้ามันภาษาคนมันกินเรากินเบียร์กาเดียวกันเพราะเนี่ยเพิ่งคือสื่อหมองเดียวกันยุชนอกว่าง ขอเสียงเขาอายุ60 ปีขึ้นไปนะจ้า สังเกตว่าอย่างเราคน60 ปีน่ะนะเพิ่นสิลากเก้าอี้มานั่งโนดตัวละร้อยเพิ่นก็ต้องซื้อ คนสิสอดแจ้งอยู่ทางไหนล่ะคนสิสอดแจ้ง เฮ้ยวันนี้อุ่นนะฝาข้างอบอุ่นมากมายวันนี้นะครับผมอาจารย์ด้านหน้าเด้งไปแล้วด้านหลังบ้านเด้งโอ้ยบ่แม่นด้านหลังเด้งไปแล้วด้านหน้าบ้านเด้ง มา one one two three ฮึบฮึบ โอ้ย บ่พอดับพอดีหาอีปอบบังเอ้ย มาเยอะเปล่า บักเกเรบ้าแล้วบักโกโดขึ้นมาสองคนน่ะนะ บักโกโดอยู่ไสบักโกโดเฮาน่ะ เออ ไว้ สู่ลีลาบักโกโดสองคนนี่ไป อาจารย์ เขาเรียกว่าไม่เท่าเทียมนั่นนี่ ผู้ยิ่งเดาแทบตายบ่ห้องผู้ชายขึ้นมาสองคนห้องมันสิตาย มันแปลว่าหยัง มันแปลว่าต้องไปเที่ยวบาร์โฮสฟินขับขอนแก่นบ่นี่ เปิดบ่เปิดบ่ อย่าเดาหลายๆมึงก็จงไว้ดอกปีหน้าได้บางฮามึง ปีหน้าเพิ่นได้จ้างบ้งไงมาลงอยู่ ก็นั่นก็ฝากบ้งไงเด้อเปิดบ้ง8 ตุลาคมนี้ไปให้กำลังใจได้พี่น้องเที่ยวเสียปุ๊บเลิกตี 2ก็ไปเข้าฟินขับต่อ อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ เขาคือนักเต้นของลำไยเหรอพะนะ บอ อันนี้นักเต้นของละมุดมังคุดพุทธา <laughs> เอ้ามาอาจารย์จวดต่อเข้าบัตรเนี่ย เพื่ออะไรครับ หน้าตาดีลีลาดี เด้าก็ดีแม่นโตเกียวห้องนี่ลาจ้า ลาพอแต่เปิดผ้าม่าน ผ้าม่าน ผ้าม่าน สาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมาบ่ายหำแดนเซอร์หน้าเวที คนพยานผัวมาเด้อ